สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 2 เดือนธันวาคม 2567 นะครับ สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ ก็จะนำข่าวนะครับเกี่ยวกับความตึงเครียดนะครับ ระหว่างทหารไทยกับกองกำลังว้าแดง UWSA นะครับ ในพื้นที่อำเภอปาย รวมถึงจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ ก็จะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ หลังจากทางกองทัพไทยนะครับ ได้มีการสั่งให้กองทัพว้าแดงถอยออกในพื้นที่ข้อพิพาทนะครับ ที่ทางสองฝ่ายยังไม่สามารถตกลงกันได้ ถอยฐานทัพออกในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ก็มีสื่อข่าวนะครับ หรือมีทางสื่อข่าวให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นจำนวนมากนะครับ หลังจากมีข่าวลือออกไปนะครับ ก็มีนักวิชาการหลายท่านนะครับ ออกมามองว่าทางทหารไทยนะครับ ควรเจรจากับกองกำลังกองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA โดยสันติวิธีนะครับ แต่ก็จริงๆ แล้วนะครับ ทางกองทัพไทยนะครับ ก็ได้มีการเจรจามาอย่างยาวนานนะครับ นับ 10 ปีนะครับ ผู้เชี่ยวชาญบางท่านนะครับ ได้มีการพูดถึงนะครับว่าเรื่องนี้นะครับ อาจจะต้องไปพึ่งจีน ให้จีนมาช่วยเจรจาด้วยนะครับ แต่สำหรับแอดมินนะครับ คิดว่าจีนนั้นไม่สามารถที่จะมาเจรจากองกำลังว้าแดงหรือ UWSA นะครับ ให้ถอยฐานทัพออกในพื้นที่ดังกล่าวได้นะครับ ถามว่าจีนนั้นได้มีการสนับสนุนกองกำลังว้าแดงหรือ UWSA จริงไหม มันก็จริงนะครับ แต่ที่จริงแล้วทางการจีนนะครับ แต่ที่จริงแล้วทางการจีนนะครับ ไม่ได้ต้องการให้กองทัพว้าแดงหรือ UWSA ออกไปขยายพื้นที่หรือว่าขยายอิทธิพลของตนเองนอกอาณาเขตของตนเองนะครับ อันนี้เป็นความคิดของแอดมินนะครับ ส่วนถ้าหากว่าทางกองทัพไทยนะครับ ได้มีการปะทะสู้รบกันกับกองกำลังว้าแดงในพื้นที่ชายแดนเหล่านี้นะครับ บางท่านบอกว่าแค่ส่ง F16 ไปทิ้งระเบิดใส่ก็ทางทหารว้าแดงอาจจะย่อยยับได้นะครับ แต่ทางแอดมินคิดว่าไม่จำเป็นต้องถึงมือกองทัพอากาศนะครับ หรือว่า F16 เลยนะครับ แค่ปืนใหญ่อัตราจรก็สามารถยิงทำลายเป้าหมายอย่างแม่นยำได้แล้วนะครับ อย่างที่เราเห็นการสู้รบที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเขมร หรือว่าในพื้นที่ต่างๆ ที่ติดกับชายแดนนะครับ ทางกองทัพไทยนะครับ ยังไม่จำเป็นต้องใช้กองทัพอากาศ หรือว่าเครื่องบินรบ F16 ไปทิ้งระเบิดเลยนะครับ แค่ใช้ปืนใหญ่นะครับ หรือว่าแค่ใช้ดาวเทียมไปล็อกเป้าหมาย แล้วก็ยิงปืนใหญ่โจมตีเป้าหมาย แบบนี้ก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายศัตรูนะครับ เละเทะหมดแล้วนะครับ การปะทะสู้รบกันที่อาจเกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานที่มั่นของกองทัพว้าแดงหลายแห่งนะครับ ก็เช่นกันนะครับ ถ้าหากว่าทางกองทัพไทยนะครับ ใช้ดาวเทียมในการ ในการล็อกเป้าหมายสำเร็จแล้วก็ยิงปืนใหญ่โจมตีฐานที่มั่นเหล่านี้นะครับ ก็อาจจะทำให้กองกำลังว้าแดงสูญหายหนักนะครับ หลังจากนั้นก็ส่งกำลังทหารเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่ฐานทัพเหล่านี้นะครับ ซึ่งการปะทะสู้รบกันนะครับ ถ้าหากว่าทางกองกำลังว้าแดงยอมนะครับ ก็อาจจะไม่ยืดเยื้อนะครับ แต่ถ้าหากว่าทางกองกำลังว้าแดงไม่ยอมนะครับ ถึงแม้ว่าทางการไทยสามารถยึดได้ฐานทัพเหล่านี้นะครับ แต่ทางกองทัพว้าแดงนั้นยังมีการส่งกำลังทหารเข้ามาโจมตีอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะทำให้การสู้รบกันนั้นยืดเยื้อไปนานนะครับ และทางกองทัพไทยนะครับ จำเป็นจะต้องส่งกำลังทหารเข้าไปตัดกำลังพลของทหารว้าแดงนะครับ ที่อาจจะส่งกำลังทหารมาโจมตีค่ายดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่การจินตนาการนะครับ ถ้าหากว่ามันถึงขั้นนั้นนะครับ หรือว่าถ้าหากว่ามันถึงขั้นที่ทั้งสองฝ่ายจำเป็นจะต้องรบกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าในวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะครับ ทางกองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA นะครับ จะยอมหรือว่าถอยออกจากพื้นที่เหล่านี้หรือไม่นะครับ หรือว่าถ้าหากว่าทางกองทัพว้าแดง UWSA นั้นไม่ยอมถอยฐานทัพออกในพื้นที่เหล่านี้ ทางการไทยจะทำอย่างไรต่อ อันนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ หรือว่าจะมีการพูดคุยเจรจากันอย่างไรต่อไปนะครับ ซึ่งทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็มีการเจรจากันมาอย่างยาวนานนับ 10 ปีแล้วนะครับ และจะเจรจากันแบบไหนอีกนะครับ อันนี้เราก็ต้องติดตามกันนะครับ แต่สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ